สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่นีก็มาเย็นหน่อยเนาะ เย็น เย็นเออ เกือบห้าโมงเย็นนะคะทุกคน คันหัวอีกแล้ว โอ้ย วันนี้เรามานั่งคุยเรื่องเออ คนแก่ คนแก่ คนมีอายุเนาะที่อยู่ ที่นี่เนาะอยู่ที่นี่ที่พี่นีรู้จัก แต่ละคนดื้อมากนะทุกคน ไม่ใช่ดื้ออะไรนะคะ ดื้อ ช่วยอะไรไม่ได้เนาะทำเองหมดนะทำเองหมดนะ คนแก่อารมณ์ดี อารมณ์ดีนะคะทุกคน อย่างเมื่อเช้านี้นะทุกคนพี่นีตื่นขึ้นมาเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ มาล้างหน้าอุ้ยคันหัว <laughs> รัดรัดผมแล้วมันคันนะคะคุณ ตื่นเช้าขึ้นมามาล้างหน้าล้างหน้าเนาะ แล้วก็ เอ๊ะได้ยินเสียง ดังตึ๊ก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 เสียง พี่นีก็หาเสียงนะเดินหาเสียงพี่นีก็คิดว่าข้างบนข้างๆบ้านอะไรก็ตอกอะไรเนาะเพราะว่าบางทีคนก็มาทำ อะไรอะไรนะคะทุกคนพี่นีก็ <laughs> ก็เดินเดินหาเสียงเนาะ กิ่ง แกไม่ได้กดกิ่งเนาะแกเคาะ พี่นีก็เดินตามเสียงมันก็มาเสียงอยู่แถวแถวหน้าประตูก็มองรูเนาะ มองรูทางเข้าบ้าน มันก็ไม่เห็นไม่เห็นมีคนนะคะทุกคนพี่นีก็ไม่เห็นมีคน ไม่เห็นมีคนเออ <laughs> เจ็บ ไม่เห็นมีคนเออ นะคะ พอสักพักก็เสียงดังตึ๊กตึ๊กอยู่ข้างล่าง แล้วก็เปิดประตูดูโอ้ยตกกระจายนะจะนั่งอยู่นะคนแก่บ้านก็อยู่ชั้นสามนะคะข้างบน อยู่ข้างบน แกก็ทำมานั่งทำอะไร แกบอกว่าแกแกล้ม แก ออกไปค่ะจะไปซื้อกับข้าวแล้วแกลากรถไปแล้วแกล้มรถไปเอารถให้แกหน่อยรถแกอยู่ข้างนอก แกแกเอารถมาด้วยไม่ได้ รถเข็นของแกเนาะ แกล้นล้มเออลื่นล้มสะโพกนะ ล้มลื่นอุ้ยนี่ก็ชนสองครั้ง แกแกลื่นล้มนะคะแกออกไปแล้วแก แกไม่ขึ้นตรงบันไดเนาะแกขึ้นไม่ไหวแกอายุแปดสิบสี่นะคะไม่ใช่เก้าสิบนะเมื่อเช้าพี่นีลืมไปบอกว่าแกอายุเก้าสิบ จริงๆแล้วแกอายุแปดสิบสี่นะทุกคน <laughs> แกไม่ได้ขึ้นบันไดเนาะแกลากรถแกอ้อมไปตรงเนี้ยอ้อมแล้วก็จะขึ้นมาจะผ่านหน้าบ้านพี่นีแต่วันนี้พี่นีไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะก็ตื่นขึ้นมาก็ เก็บนู่นเก็บนี่อยู่ตรงนู้นเนาะ พี่นีก็ไปเอารถแก แกบอกแกลื่นล้มนะแกแกล้มมาทั้งตูดเนาะตั้งแต่ตูดจ้ำนะทั้งหลังไป ก็ไม่รู้ว่าแกล้มท่าไหนเนาะก็คงจะลื่นนะคงจะลื่นนะตั้งท่าเพราะแกเป็นคนเดินเร็วนะชอบเดินเร็ว ตาแกอายุแปดสิบสี่ตาแกยังดีอยู่เลยนะคะทุกคนหูตาแกดีกว่าพี่นีนะแกไม่ต้องใส่แว่นตาเหมือนพี่นี พี่นีก็เอารถเข็นเออมาให้แกเนาะแล้วก็ พาแกขึ้นขึ้นข้างบนบ้านแก ขึ้นข้างบนบ้านแกแกก็เอาแกนั่งเนาะกับเอาถอดเสื้อให้แกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แกบอกทายาหม่องให้ฉันหน่อยอันนี้อย่าง พี่นีพูดเนาะอย่างคุณหมอลุงแนะนำมาดีมากนะคะดีมากบางทีเราตกใจเนาะเราก็ ลืมเนาะลืมลืมคิดอะไรไปเนาะ ดีนะคะขอขอบคุณคุณหมอลุง <laughs> ด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ที่เขียนมาแนะนำนะคะเพราะว่าพี่นีก็กลัวนะคะกลัวมากๆนะกลัวการดูแลคนแก่เมืองนี้เนาะเพราะว่า เราไม่ใช่หมอเกิดผิดพลาดมาเราผิดนะคะทุกคนเราผิด แล้วก็อีกอย่างเวลาคนแก่ล้มหรือคนล้มเนี่ยเราจะไปจับอะไรอย่างเงี้ยมันมัน มัน <laughs> มันกลัวไปโยกแยกเนาะกระดูกกระเดี่ยวมันไม่นั่น พี่นีก็พาแกขึ้นไปข้างบนบ้านแกเนาะก็ถอดเสื้อให้แกแล้วก็ช่วยแกถอดรองเท้าแล้วก็ให้แกนั่ง <laughs> แล้วพี่นีก็เขาก็ให้พี่นีไปซื้อของสองสามอย่างให้แก ที่แกจะต้องไปซื้อแกทุกเช้าอ่ะเนาะแกก็ลากรถแกไปทุกเช้าอ่ะทุกเช้าของแกแกอยู่เนี่ยถ้าเกิดพี่นีตื่นเช้ามานั่งตรงเนี้ยประมาณเก้าโมงเช้าพี่นีก็จะเห็นแก จะเห็นแกลากรถเดินผ่านไปอย่างเงี้ย แกก็จะเดินตุ๊บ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 ของแกไป นะครับแกก็จะไป นั่งดื่มกาแฟอะไรของแกนะตามภาษาคนแก่ เขานัดกันเจอกันนะนะทุกเช้าอะเนาะ พี่นี เออไปซื้อของให้เขาเสร็จแล้วก็กลับมา กลับมาพี่นีก็เออ เออว่าจะทำกับข้าวให้แกกินเนาะแกก็ไม่ทำนะแกแกลุกขึ้นเดิน <laughs> แก แกแกก็เดิน แกก็เดินตามปกติเนาะแกก็เดินแต่แกก็จะให้ทายาหม่องให้แกเนาะทายาให้แก พี่นีก็บอกฉันยังไม่ต้องทาเนาะเพราะว่าฉันเออ เอามีน้ำแข็งมีอะไรซับไม่เหมือนที่คุณหมอลุงบอกให้ ให้เออ สีเขียวๆนะบ้านนี้จะมีเนาะแต่บ้านแก แกก็ มองเนาะ จะทำกับข้าวให้แกแกก็ไม่ให้ทำ แกแกก็ทำอาหารแบบพวกอาหารเบาๆของแกเนี่ยเนาะแกแกทำแกเองแกก็ลุกขึ้นทำแก แกแกก็จะหากาแฟกาแฟพี่นีดื่มเนาะแกก็จะพยายามที่จะหากาแฟเนาะให้พี่นีดื่ม พี่นีก็บอกว่าไม่ดื่มไม่ดื่มอะไรทั้งนั้นฉันมาดูแลเธอ แล้วแกก็เจ็บนะตอนนี้พี่นีก็เกิด อยากให้แกคุยกับลูกแกเนาะโทรหาลูกเธอเพราะว่าอยู่คนเดียวเพราะฉัน ฉันก็ไม่กล้าดูแลเนาะ เพราะแกดื้อเนาะกลัวกลัวไปทำตามใจแกแล้วเราผิดนะคะทุกคนก็เลยไม่กล้าก็เลยขอตัวเนาะโทรศัพท์หาลูกชายแกแล้วก็ คุยกับลูกชายแกลูกชายก็บอกว่าเออทำงานเดี๋ยวจะวิ่งไปดูแกบอกแม่ แกก็บอกเธอเธอเอออย่าไปพูดอะไรกับลูกฉันนะอย่าไปพูดมากนะเดี๋ยวเขามาเลยคนแก่ที่นี่เขาจะ <coughs> จะอยากอยู่อิสระจริงๆนะไม่ถ้าไม่หนักจริงๆเขาจะไม่ให้ลูก เต้าเขายุ่งเนาะ เพราะตอนนั้นแกก็อยู่กับสามีของแก สามีแกดีนะตัวเล็กๆอารมณ์ดีเนาะชอบแย่พี่นีเนาะชอบ ชอบเออ ชอบคุยกับพี่นีนะเพราะแกชอบออกมาเดินนะลงมาแล้วก็มาเดินลงวนๆเนาะ ก่อนที่สามีแกจะเสียชีวิต แกก็ ยังแปลกใจเอ๊ะทำไมแกซีดๆเนาะสามีแกก็คงจะแปดสิบเท่าไหร่นะแต่แก เขายังแข็งแรงกันทั้งคู่ ขนาดป่วยแกก็บอกว่าสามีของแกป่วยรัดผมมันก็เลย ก็เลยจะคันหัวแล้วก็โทษที แกสามีแกก็บอกเดินเนาะก็ ถือไม้สักกระเท้าเนาะก็เดินเดินรอบนะรอบ รอบหมู่บ้านเดินแล้วแกเหนื่อยแล้วแกก็พักเนาะ ก็ ก็จะทักสามีแกบ่อยๆเนี่ยแต่หลังๆสามีแกไม่ค่อยคุยนะไม่ค่อยคุย มาปีที่แล้วกันเนาะ ปีที่แล้ว แล้วแกก็ มาบอกพี่นีเนาะปีที่แล้วแกก็มายืนกอดพี่นีร้องไห้ พี่ออกไปถึงข้างนอกเนาะก็ เจอพี่นีข้างนอกแกก็รีบวิ่งเดินมาหาพี่นีเนาะแกเดินเร็วเนาะ มากอดพี่นีแล้วแกก็ซบพี่นีแล้วแกก็ร้องไห้แกบอกแกเสีย สามีแกเสียได้สอง สองวันแล้วเธอไปไหนฉันไม่เห็นเธอฉันไปกดกิ่งบ้านเธอก็ไม่มีใครฉันก็ห่วงแกห่วงพี่นี แกว่าพี่นีเป็นอะไรก็ชอบห่วงไงเพราะว่าสมัยก่อนป่วยบ่อยนะพี่นีป่วยบ่อย ถ้าเกิดประตูถ้าแกสมมติว่าแกผ่านหน้าบ้านพี่นีเนี่ยแกเห็นเออเออสตอเนาะเออไม่เปิดเนาะ แกก็จ้องมองตลอดนะว่าพี่นีเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะแกขี้ห่วงเนาะ ยายข้างบนเนี่ยแกขี้ห่วงห่วงพี่นีเนาะเพราะตอนนั้นพี่นีอดอดแอดแอดเนาะก็จะเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะตอนช่วงนู้นนะก็นานมาแล้ว แกก็จะห่วงขี้ห่วงแล้วแกรักพี่นี วันนี้พี่นีไม่ยอมทายาหม่องให้แกนะแกก็ดื้อมากนะแกไม่ให้ใครทำอะไรบางทีแกตากผ้าตากอะไรจะช่วยแกเก็บเนี่ยแก แกบอกเออถ้าช่วยแล้วแกจะทำเองไม่ได้เนาะแกจะแกแกแกอยากทำของแกเองนะ แต่เพียงว่าแกชอบเออ ชอบคุยนะชอบคุยกับพี่นีชอบให้พี่นีขึ้นไปหาอะไรเงี้ยแก อยากคุยอะไรเงี้ยแต่นี่การที่เราไปคุยกับแกเนาะแต่ก่อนนี้ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ ตอนนี้ก็มัน มันก็แบบ เวลาคุยอะไรเงี้ยแกเหมือนว่าแกไม่แกไม่แกไม่ใช่คนแก่แกแกแกเหมือนว่าเป็นคนแก่ที่แบบว่าห่วงห่วงคนอื่นตลอดนะคะทุกคนห่วงห่วงตลอดคือว่าไม่เออไม่ต้องมาห่วงฉันอะไรแต่ในความรู้สึกของพี่นีที่คุยกับแกก็แกเหมือนก็อยากให้เราห่วงแต่เราแสดงตัวไม่ไม่ถูกนะคะคนแก่ดื้อเนี่ยเราเราเราแสดงไม่ไม่ถูกนะ บางทีแกจะเห็นพี่นีใส่เสื้อผ้าออกข้างนอกเนี่ยไม่ เออหน้าหนาวหน้าอะไรอย่างเงี้ยแกก็เออจะไม่ ไม่ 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 ไม่ชอบใจเนาะแกจะบอกให้ไปเปลี่ยนแกบอกว่ามันไม่อุ่นนะคะมันไม่อุ่นเดี๋ยวเธอจะไม่สบายอะไรอย่างงี้เนาะ แกดีมากๆเลยตอนสามีแกเสียพี่นีก็ช็อกกับแกมันแกก็ขึ้นไปหาแกแก แกก็ชอบจุดเทียนเนาะ จุดเทียนแล้วแกก็ ไม่ใช่คนแก่ขี้เมานะแต่แกก็ดื่มดื่มเป๊กครึ่งเป๊กอะไรของแก แกบอกว่า ไวน์ขวดนึง <laughs> แกก็ลินจุดจุดเทียน แล้วแกก็ลินเออตั้งหน้ารูปผัวแกเนาะให้แกก็นั่งมองผัวแกแล้วแกก็นั่งดื่มเหมือนกับว่าผัวแกอยู่แต่แกรู้ว่าผัวแกอยู่บนสวรรค์นะ แกก็ไปอิตาลีสาม สามเดือนเนาะก็เอา ลูกแกขับรถไปไปสามเดือนแล้วก็ ไม่รู้ว่าแกจะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าตอนนี้แกมาเป็นสาวมาโตอยู่ที่นี่เนาะมาได้ผัวมามีครอบครัวอยู่ที่นี่ แกก็ต้องเอ่ออยู่ที่นี่เนาะแกบอกแกขออยู่ที่นี่ขอเป็นอะไรอยู่ตรงนี้เนาะแกไม่กลับไปตรงนู้นเพราะว่ามันไม่ชินนะคะ ถึงจะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของแกที่อิตาลีแต่แกก็ไม่ชินนะแก แกแกชินอยู่ตรงนี้นะเพราะแกเติบโตที่นี่สร้างชีวิตสร้างครอบครัวอยู่นี่แกบอกว่าเออ เพราะว่าแกเออแกส่งผัวแกกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านเสร็จแล้วไปทำหน้าที่แกก็กลับมาแกก็กลับมาเนาะแกก็ พูดบางทีก็ ขนลุกเนาะมันก็แบบ มันผูกพันนะเนาะคนแก่เนาะ ก็มีคนแก่ตอนมาอยู่เนี่ยข้างบนก็จะมีคนมีอายุอยู่เยอะเนาะ อยู่เยอะก็ไปกัน หายกันไปเนาะไปกันทีละคนสองคนเนาะตอนนี้ก็ อีกคนหนึ่งเขาก็เป็นเออ คนดีมากนะคนดีมากว่าเออ ดีมากคนแก่ที่นี่ถ้าถ้าแข็งแรงนี่เขาจะพยายามเดินนะคะเขาจะพยายามเออเดิน รถรถเข็นนะคะเขาจะออกเดินแต่เช้านะเขาจะเข็นตัวเองนะเดินออกกำลังกายของเขาถ้าหน้าหนาวเขาก็จะ เออตรงห้องซักผ้าเนาะเขาก็จะเดินวนอยู่ตรงนั้นถ้าเขาออกข้างนอกไม่ได้เนาะเขาก็จะเดินอยู่ข้างล่างนะข้างล่าง บางทีพี่นีไปซักผ้าก็จะเสียวๆนะเสียวเสียวเสียว เสียวๆเพราะว่า จะเป็นคนแก่ที่สนิทสนิทกันมากนะคะพอคนแก่เสียชีวิตเนาะแล้วก็จะมีพวก คนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราก็จะไม่รู้จักเราจะไม่ค่อยได้คุยกันนะแต่คนแก่ๆแล้วก่อนเนี่ยเข้ามานี่ ก็จะรู้จักกันหมดเนาะก็จะดีก็เลยมันก็ใจหายนะแต่ตอนนี้ก็คนแก่อีกคนนึงเนาะก็อยู่ชั้นที่เท่าไหร่อ่ะ แกก็แข็งแรงมากนะแกก็เป็นมานานนะแกเป็นมานานมากแต่เพียงแต่ว่าแกไม่ไม่ ไม่ไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรนะแต่แกก็เดินเหินไปไหนของแกนะ แล้วหลังๆก็มีลูกสาวขับรถพาไปหาหมอมาส่งอาหารมาส่งอะไรอ่ะลูกแกก็คงจะอายุ ประมาณหกสิบ ฝ่าๆแล้วเนาะลูกสาวก็อายุเยอะเหมือนพี่นีแหละ แต่คนฝรั่งบางคนเขาก็จะดู หกสิบเขาก็จะดูอายุเยอะหน่อยเนาะ ก็ไปกันหมดก็เลยก็ใจหายเนาะก็ห่วงแก ก็มีคนแก่คนหนึ่งเนาะอายุเก้าสิบสี่ปี เก้าสิบสี่ปีเขาอยู่ หมู่บ้านเนาะหมู่บ้านข้างบนเนี่ยเขาเขาเออ เขาก็รู้จักพี่นีเขาก็ชอบนะเวลาเดินไปไหนเขาชอบแล้วพี่นีก็ชอบชอบไปตัด ผักสลัดสิงโตเอาไปให้ค่ะแก เพราะแกแกคุยกับแกแกบอกแกชอบ แกชอบเออ ผักสลัดสิงโตมากแต่ก่อนแกไปเก็บบ่อยแกไม่เคยซื้อกินหรอก แกบอกแกกินได้กินได้ทั้งวันนะกินแต่สลัดนะคะแกพูดอย่างนี้แกชอบมาก แต่แกไปเก็บไม่ไหวทีนี้พี่นี่ก็ก็ไปเก็บให้แกเนาะแกก็จะชอบแอบให้เงินพี่นี่พี่นี่บอกไม่เอาถ้าให้เงินฉันฉันจะไม่เอานะ เพราะมันจะเป็นการซื้อขายแกก็บอกถ้าเธอไม่เอาเงินฉันก็ไม่เอาผักเธอบอกฉันไม่เอาอ่ะงั้นเธอก็ไม่ต้องกิน <laughs> พี่นี่ก็พูดนะ แกอายุเก้าสิบสี่ปีนะอีกคนสูงนะคะสูงเดินตัวตรง ชอบตลกโหกฮาเหมือนพี่นีอ่ะชอบคำคุยไปหัวเราะไปพูดไปก็ขำไป พอแกอายุได้ค่ะพูดถึงคนแก่อีกคนเนาะ แกก็จากไปได้สี่ห้าปีแล้วแหละ เออ อายุ เก้าเก้าสิบสี่ปีเนาะแล้วตอนนี้พอเสร็จแล้วก็ ลูก ลูกชายแกเนาะ ลูกชายแกบอกว่าเออ แม่แกดื้อให้อยู่คนเดียวไม่ได้นะต้องเอาไปไว้บ้านพักคนชราแกก็ไม่อยากไปแกบอกแกห่วงบ้านแกแกอยู่ของแกมาตั้งนานแล้วแต่เป็นอพาร์ตเมนต์เช่านะแต่แกอยู่นานเนาะ แกรักของแกแกบอกฉันอยู่ที่นี่มาห้าสิบปีหกสิบปีแกอยู่ตั้งแต่สาว ฉันจะเอาฉันไปอยู่ที่อื่นนะตอนนี้แก แกล้มนะแกเดิน ไม่นั่นแล้วแกก็ไปอยู่บ้านพักคนชราแต่แกขอร้องให้พี่นีอ่ะไปหาแก อาทิตย์ละครั้ง แกชอบแกชอบพี่นีพี่นีก็ต้องต้องจำเป็นไปหาแกที่บ้านพักคนชราเนาะ มีวันหนึ่งแกบอกว่าพูดถึงคนแก่คนนั้นนะโอ้ยแบบ มันผูกพันนะคะพูดถึงถ้าเรา เราเออ ได้สนิทกับคนมีอายุแล้วน่ารักนะคนแก่บางคน บางคนนี่ น่ารำคาญนะแต่บางคนแก่หลายคนนะที่พี่นีสัมผัสนั้นน่ารักมาก น่ารักมากจิตใจงามมาก ไม่มีโรคไม่มีภัยนะไม่มีโรคนะแต่ว่าการคนเรา ชราเนาะ พอชราตัวมา พี่นีก็ไปเยี่ยมแกทุกวันเสาร์เนาะ มีเออ วันเสาร์หนึ่งแกก็บอกนี่ ฉันคงจะต้องไปแล้วแหละ เขามาทวงเอาร่างคืนแล้ว สมองฉันน่ะดีหมดนะ ฉันจำอะไรได้หมดเลยอ่ะแต่ เขาบอกว่าเออ เขาไม่มีน้ำมันเติมแล้วในร่างในตัวแกแกบอกน้ำมันน้ำมันหมดแกบอกน้ำมัน น้ำมันในตัวแกหมด แกแกก็บอกแกก็ต้องไป ก็บอกโอ้ยไม่ไปหรอก <laughs> อยู่อย่างเงี้ยอย่าไปเลยอยู่ถึงสองร้อยอ่ะถ้าเธอเป็นอย่างเงี้ย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อย่างเงี้ยจะอยู่เป็นคนแก่ที่ แกก็เลย อยู่ถึง เก้าสิบสี่ตอนรู้จักแกอายุเก้าสิบสี่เก้าสิบเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดแกก็นอน นอนเนอะวันนั้นเป็นวันสุดท้ายนะคะที่พี่นีไปแกก็สั่งลาว่าแกไปแกจะนอนหลับไปเฉยๆแต่แกจะสั่งทุกคนเอาไว้ว่า ไม่ต้องห่วงแกต้องคืนร่างนะเพราะว่าเออแก แกแกอยู่แกไม่มีร่างให้อยู่แล้วแกว่าเงี้ยแต่ว่าข้างในแกดีหมดเนอะพูดแล้วก็ขนลุกเนาะ แล้วตอนนี้พี่นีก็ไปเยี่ยมเขาอีกแต่ว่าแกไม่อยู่แล้วนะแกไม่อยู่แกไปเนาะ แกไป สั่งลาว่าพี่นีจะไปหาแกทุกวันเสาร์เนาะ ไปเยี่ยมแต่เสาร์นั้นก็คือไม่มีแกแล้วเนาะแกไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็คนแก่หลายคนเนาะที่แบบดีมากเนาะที่ว่าอยู่โดยไม่ต้องให้ลูกเต้ามาคอยสนใจดูแลนานเนาะ ก็คือว่าเออประคองสังขารตัวเองนะคะให้อยู่ได้จนถึงวาระสุดท้ายนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เลยมามันก็เสียใจเนาะมันก็เศร้าเนาะว่าไปเออมันก็เป็นวาระเนาะไม้ ไม้เออ ไม้ใกล้ฝั่งนะคะทุกคน ก็นี่ก็ คนนั้นอีกคนคนหนึ่งที่ว่า เพิ่งจะไปไม่นานนี้เนาะก็เหลืออยู่คนเดียวนะก็เหลืออยู่คนเดียวก็เลย เลยใจไม่ดีเนาะแล้วก็มีอีกคนนะ ตึกอยู่ข้างๆนี่นะเขาก็จะเดินทุกวันทุกวันแต่พี่นีก็ยัง ก็คิดว่าเขาก็คงไปเนาะไปแล้วแต่ว่าเราไม่ได้สนิทกันแต่ได้จะเจอกันอย่างนี้นะก็เห็นคนเข้ามาใหม่เนาะ เข้ามาอยู่ใหม่เนาะแบบว่าคนแก่ที่เขาอยู่ตรงนี้นะเขาจะอยู่เออจะมี เอออพาร์ตเมนต์หลายห้องเนาะ สามสี่ห้อง คือเขาอยู่แล้วเขาก็ไม่ออกเนาะก็คือว่าเขาอยู่ตั้งแต่เขามีครอบครัวเนาะมี ลูกพอลูกโตแล้วเขาลูกก็ย้ายไปแต่ตัวก็ยังอยู่ พอผัวไปเมียก็ยังอยู่ก็ตามกันไปเนาะก็เลย <laughs> ตามกันไป แล้วพี่นีมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีพศสองพันเจ็ดเนาะมันก็ จะสนิทกันมากเนาะมันก็ก็เหมือนกับว่าเราอยู่ในครอบครัวนะคะ ทุกคนอยู่กับคนแก่คนเฒ่าคนมีอายุ แล้วตอนนี้พอเข้าไปกันหมดแล้วเนาะเราเราก็จะเหลือ กันไม่กี่คนเนาะที่รุ่นเดียวกันนะกับพี่นีเนาะก็ฝั่งหน้าบ้าน ลูกๆเขาก็โตหมดแล้วก็ เออ สาม สามสามสี่ครอบครัวนะที่ว่ายังยังอยู่นอกนั้นก็คนใหม่เข้ามาหมดนะคะ ก็เลย ก็เลยใจหายนะคะ ใจหายแล้วคนใหม่มามันก็จะไม่เหมือนเก่านะคะ เด็กๆเขาก็จะไม่มายุ่งกับเราครอบครัวอื่นเนาะมันก็ อันมันก็เหลือเท่าไหร่เหลือห้าครอบครัวห้าห้าครอบครัวเนาะที่ว่า แต่เขาก็มาอยู่ก่อนพี่นี่นานแล้วแล้วแหละเขามาอยู่ตั้งนานแล้วแหละพี่นี่ก็มามาอยู่ก็ ก็ผูกพันกันเนาะมันก็ผูกพันเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันนะที่มาอยู่ตรงนี้เนาะ มันก็ใจหายนะทุกคนใจหายแล้วตอนนี้การที่ว่าพี่นีจะขึ้นไปดูเออ เออยายที่อยู่ข้างบนนะมันก็มันก็ เราก็ไปลุ่มล่าไม่ได้นะมันไม่เหมือนเมืองไทยนะไปเข้าไปมันมัน มันก็จะเศร้าเนาะมันจะเศร้าเราก็รู้ว่าเขาอยู่คนเดียวนะคะ แต่เราเข้าออกไม่ได้นะคะเข้าออกไม่ได้ มันไม่เหมือนบ้าน เราเนาะมันไม่เหมือนบ้านเมืองเราเราก็กลัวเนาะ ถ้าเกิดเราไปมีอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ จะต้องไปเป็นพยานจะต้องไป สืบไปอะไรว่าเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่ใจนะคะ ใจอยาก อยากดูแลเนาะก็แค่ขึ้นลิฟต์ไปหรือว่าเดินบันไดขึ้นไปมันก็จะถึงแล้วเนาะก็จะแบบไปพูดคุยให้การเวลามันผ่านมันมืดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ทำไม่ได้แล้วมันก็อยู่บ้านใครบ้านมันมันก็อย่างเงี้ยเนาะมันก็อยู่ต่างประเทศ แต่ใจพี่นีตอนนี้ก็ใจไม่ค่อยดีนะว่าแกนอนอยู่ยังไงเนาะข้างบนเนาะ ก็ไม่ก็อยากกดกิ่งเข้าไปขึ้นไปหาแกแต่ทีนี้ ก็กลัวว่าเราจะไปทำภาระให้แก ถ้าเกิดแกพักผ่อนหรือแกอะไรเดี๋ยวแกก็ลุกขึ้นมา take care เราอีกมาหาไอ้นู่นไอ้นี่ให้เราดื่ม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะกลัวเขาจะต้องลุกขึ้นมานั่งมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็เลยแบบ ก็เหมือนคนใจดำแต่มันไม่ได้ใช่ใจดำเลยนะทุกคนมันบีบเราน้องคับเรานะ อันนี้พี่นีก็มานั่งคุยถึงเออ คนชรานะที่ไม่ได้ไปอยู่บ้านพักคนชรานะคะทุกคน อาการที่เราไปอยู่บ้านพักคนชรานี่เราก็เข้าไปได้ง่ายไม่ไม่ง่ายนะคะต้องสมมติว่าคนเออ ไปนอนต้องมีเงินนะคะมีเงินนะคะไป ไปนอนบ้านพักคนชราต้องเออรอนะคะต้องรอ รอเวลานะคะรอเวลานานมากนะคะต้อง ถ้าถ้าเกิดว่าเสียเงินก็จะมีที่นะมีทั้งโรงพยาบาลมีอะไรนะเสียเงินแต่ถ้าสมมติว่าขอรัฐบาลนะคะขอรัฐบาลจ่ายนี่ก็ ต้องใช้เวลานะคะ ถ้าสมมติว่า สมมติว่าเออ จะต้องไปอะไรเงี้ยลูกลูกมีเงินถ้าสมมติว่าลูกเต้ามีเงินอะไรเงี้ยลูกก็ไปจ่ายให้ก่อนนะคะ จ่ายให้ก่อนแล้วก็เดินเรื่องรัฐบาลเสร็จสิ้นแล้วเรารัฐบาลก็จะ ตามจ่ายที่หลังนะคะนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ การที่คนแก่คนเฒ่าไปอยู่บ้านพักคนชรานะคะทุกคน ถึงได้ว่า คนแก่ ที่ว่าอยู่คนเดียวเนาะก็ต้องช่วยเหลือตัวเองหมดนะคะแล้วก็บ้านเนี่ยบางทีเป็นอะไรขึ้นมาร้องอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้ยินกันนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยมีใครเข้าไปดูกันเนาะ บางทีประตูเขาล็อกอะไรก็ต้องโทรหานู่นหานี่นะคะทุกคน แล้วการที่ขึ้นรถโรงพยาบาลนี้เราก็ต้องจ่ายเนาะจ่ายเองนะคะเออเก้าร้อยนะคะประกันไม่จ่ายเพราะมันเป็นของเออพี่เวนะคะเออรถโรงพยาบาลเนาะ รถเออที่รับอ่ะพยาบาลรถโรงพยาบาลถ้าบางคนก็จะเถียงนะว่า เออประกันจ่ายนะคนที่ไม่เคยขึ้นรถโรงพยาบาลเนาะแต่ประกันไม่จ่ายนะคะประกันไม่จ่ายรถโรงพยาบาลไม่งั้นก็ใครใครเขาก็ คงจะเรียกแต่รถโรงพยาบาลนะคะก็ มันก็จะมีสื่อสารอย่างนี้นะรถโรงพยาบาลเขาก็จะเป็นบริษัทของเขาอีกบริษัทหนึ่งที่ว่าเขา เราจ่ายนะคะมันแพงเพราะว่าเขาก็จะมีหมอมีอะไรมา ดูแลเรานะคะถ้าเกิดแล้วแต่อาการบางทีก็จะมีตำรวจตามมาด้วยนะคะมันก็จะเป็น เป็นเอ่อ อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> อันนี้พี่นีก็นอนไม่หลับแล้วค่ะก็เออ ก็คงจะทำอะไรเพราะว่ามัน สมองนะคะสมองมันเป็นมีห่วงนะคะ เราอยู่ตรงนี้แต่เราไม่สามารถไปดูแลกันได้นะคะทุกคน ถ้ากลางวันเราก็จะไปกดกิ่งไปถามอะไรได้ตอนกลางคืนอย่างเงี้ย แต่การที่ว่าคนแก่ดื้อนี่นะคะเรา เรากลัวว่าเราอยากจะไปทำอะไรให้เขาแต่เขากลับมาดูแลเราบางทีมันก็ก็ดีเนาะมันก็ดีที่ว่าเราเข้าไปดูแลเขาหน่อยนึงไปจับอะไรเขาหน่อยล้างถ้วยล้างชามอะไร ที่เราสามารถทำได้เนาะแต่เขาไม่ยอมนะคะเขาไม่ยอมนะเขาทำเขาเองนะเออสมมุติว่าเออดื่มกาแฟเราไปล้างถ้วยกาแฟเขาเขาก็จะโกรธนะคะผมไม่ให้เราทำนะคนคนแก่บางคนเนาะเขา เขาบอกเอาวางเอาไว้ ถ้าเราล้างแล้วเขาก็โกรธนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เลยไม่อยากนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เอาเรื่องราวคนเออมีอายุที่อยู่ต่างประเทศมาเล่าคุยสู่กันฟังนะคะ ทุกคน